นี่คือเรื่องจริงของคุณยายปลิวกับสามีตาบอดของแก อะไร ทำให้หญิงชราออกไปทำงานอย่างมีความสุขทุกวัน อาจเป็นเพราะคำพูดของคุณตา ที่เคยบอกไว้ว่า ช่องว่างระหว่างนิ้วมือของเรา ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใครอีกคน มาเติมเต็ม ความรัก ทำให้เราเห็นชีวิตสวยงามเสมอ